ห้ามเขียนห้ามเขียนห้ามเขียนบ้าเลยเขียนไปแล้วเขียนไปแล้ววัดธาตุที่วัดธาตุต้องเป็นวัดทา่วัดก้อนดีวัดโบ้แล้วก็วัดต้นไม้แล้วก็มีมีห้าว่ดจริงตรงนี้ยเป็นปฏิมากรรมเขาเองปฏิมากรจะตัดประสาเสมีรักหัวใจลูกพี่องจิ้มไวพี่ต้องเสร็จแล้วหันมาดูหน่อย และนี่ก็คือจะเป็นโปรยงานผลงานชิ้นใหม่ทำเป็นจริงจังก่อนสิทำเป็นจริงจังก่อนสิมานะอาไรเนี่ยเล่ามาดินี่นโอเคนะคะตอนนี้นะคะ <S <S เราเราไปดูกันเลยเย s เย s ตอนนี้นะคะทุกคนเรา,าถึงน,นี่นะคะนี่นะคะคือชิ้นปะอ่าเขาเรียกว,ว่าศิลป,รปรรกรรมปฏิยกรรมสถาปรรัตกรรมสถาปัตยกรรมศิลปรรกรปรมปิคอนปิคอนปิคอนโลกนะคะสิ่งนี้ชิ่งโลกสิ่งโลกปิ์อน นี่นะคะชื่อว่าทวินฮูเซ่ทวินฮูเซ่ตั้งใจฟังกันหน่อยแล้วก็อันนี้เป็นภาพว่าเส้นางการเดินทางของมนุของเแล้วมันก็เรยกว่าซามูไรซามิตามนไรกก็มาเนยเอ้ต้องเกล้าม่ได้ไม่ามตะนซ่า โอเคนะคะนี่คือรูปที่เราวาดเองรูปที่เราวาดเองไนรูปนี่ไาเป็นรูปของคนที่อว่าองซองแบบไม่มีผมแบบไม่มีผมอนี้ก็เป็นรูปของมี่งตงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน